ขอสวัสดี ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อ๊อดออกัสฟิชชิ่ง พามาตกปลาอีกเส้นเคยนะครับก็ มาหมายเดิมหมายเก่า อี พี ที่แล้วนะครับ ที่ ริมมูล ครับคางกระสัง เลี้ยงปลานิ่น บรรยากาศยามเช้าครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้น โอ้ ที่อำเภอสิรินธรนะครับ ลงเรียบร้อยแล้วครับหาขั้น เนี่ยก็เป็นหัวหานปลาดุกปันนะครับ ว่าเพิ่นเลี้ยงปลานิ่น มันอาจจะมีกินนะครับ ให้มันดึงดูดมากินเร็วครับผม อาหารปลานิ่นปัน อาหารปลาดุกปัน ขนมปัง ทำสามอย่างเท่านั้นครับผม วันนี้ก็ล่ม นะครับล่ม อากาศเย็นนะครับ โอ้โหว่าซื้อจังไดนะครับเนาะ ที่ก้อนเดตัวหนึ่งนะครับ ปลานกเขานะครับ ก็เลยมาสับ ไม้เดิมนะครับ ไกลบ้านครับบ่ได้ไปไกลนะครับ ไกลๆนะครับผมริมมูล โอเคนะครับเดี๋ยวเรามารุ่นมาติดตามกัน ถ้าได้ปลาเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งนะครับ โอ้แต้มแรก มาแล้วครับ แต้มแรก ปลา นกเขา นะครับ หัวเหม็นหรือปลาพรมหัวเหม็น โอ้แข็งดีดี เดี๋ยวผมโอ้ ครับใส่งามอยู่เลย ครับใส่สวยอยู่ครับผม นี่ ปลานกเขาครับ โอ้โอเคครับมันดินแห้งกันดี มันครับมัน โอ้หามันเลย พูดพอดีครับ เดี๋ยวไปใส่ แยงก่อน ใส่สวยครับใส่สวย มาลูกมัน แต้มสองครับ ลงไปกินเลยครับปลานกเขาคือเอาครับ ใส่ไงกว่าเมื่อกี้นี่ครับ ลงไปกินเลยครับปึ๊บเลยโอ้ ปลานกเขาหลายดีครับ ไม่ โอ้ โอ้จับให้น้องเบิ่ง คือกินแห้งกัน ครับมาครับมา แต้มสองครับ ลงไปกินเลยครับตัวนี้ โอ้ ครับตอนนี้ก็แปดโมงกว่าแล้วครับเดี๋ยวเบิ่งผลงาน วังเช้านี่โอ้ กิน ทีๆเลยครับติดๆกันเลย <laughs> ถ้าได้ถึงทีมเนี่ยขั้นกินเลยครับเป็นปลานกเขา นกเขา ปลานกเขา สองแต้มครับ นี่โอ้ใสงามเลยครับ ครับปลานกเขาได้เบิ่ง นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่ทุ่งนี่แหละอืมนี่ครับ โอ้ใส่งามอยู่เลยครับ นี่ครับ โอ้ครับ ใส่งามเลยครับ โอ้กินติดติดกันเลยครับ ล่มแห้งนึกว่าปลาสิบกินเนาะ โอ้ ต้องกินเสย ยอด แต้มสามครับ ปลา ยังหางแดง มันเป็นปลาหางแดงหรือปลายังผมผมหูกัน แต่มันคือปลาหางแดงแต่ว่าคือปลาอยู่เขื่อนนะครับเนาะ ไฟหูคอมเมนต์บอกกันนะครับ ก็คือปลาหางแดงนะครับ แต้มสามครับมันมัน กะเซียวซีเมื่อ กินข้าวเช้ากันนะครับตอนนี้เก้าโมงกว่าแล้วยังบ่กินข้าวเช้า ว่าสิเอาปลา นกเขาครับมาลาบ กินเป็นอาหารเช้านะครับ หิวข้าวแล้วบ่ไหวแล้ว ตัวหนึ่งครับพี่น้อง เพราะว่า ลาบลาบแซ่บบ่ของเขา ผมเคยลาบเพื่อนได้พบกันได้ สุดก่อนกับเมื่อปิ่ง อืมนี่แหละตัวใหญ่นี่ เอาตัวหนึ่งครับ อืม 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 อยู่เขาแล้ว ฝากเบิ้งเบ็ดด้วยครับพี่น้อง เมื่อหากินเขากัน อยู่ ครับ แต้ม ที่สี่ครับ หัวปลาอย่าง ลูกปลานวลจันทร์เนาะ ครับ ให้หัวบอกเลยนะครับหางแดงเงี้ยวๆปลานวลจันทร์ แต้มสี่ รอบบ่ายครับ ลมแห้งมากลมสุดๆเลยครับมื้อนี้ โอ้ กินห้างนะครับปลา แต้มที่สี่ครับมันมัน ลมแห้งมากสังเกตมันคลื่นน้ำครับ โอ้หลุดครับ เดี๋ยวต่อขึ้นมาเมื่อกี้นี่ ครับท่านผู้ชมก็ถึงเวลา กลับบ้านนะครับตอนนี้ก็สี่โมง นะครับ โอ้ลมแห้ง เราสังเกตใบใหม่นะครับ ลมแห้ง ครับมือนี้ก็ได้สี่แต้มกับสี่โต นะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งผลงาน กัน ครับปลานกเขาสองตัว ลาบกินตัวหนึ่งวังเสาร์นี่ นะครับลาบตัวใหญ่ ก็ได้ปลาหยังบุ ผมก็บ่ฮู้ว่าปลาหยัง เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ถ้าใครฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันนะครับ มันมันคือ นี่ครับไปขายปลาอีแจะนะครับ แต่มันว่ามันคือเป็นหางแดงปลาตะเพียนหางแดงของ ต้นหยัง นี่ครับนี่ปลานี่คือ คือปลานวลจันทร์เนาะ นี่ แต่มันหางแดง อันนี้น่าจะเป็นตะเพียนหางแดง นะครับปลานกเขานะครับ ได้สี่แต้มครับลาบกินตัวหนึ่งวันเสาร์นี่ โอเคครับท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องอ๊อด ออกัสฟิชชิ่งด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ไปละ บ๊ายบาย